สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official FC ต่างจังหวัด FC ต่างประเทศสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับบรรยากาศเก็บของขึ้นรถเดินทางพี่น้องค่ะ เดินทางกลับสารคามในวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปต่องานเจ้าภาพที่สารคามนะคะ พี่น้องมาพบสิ่งหนึ่ง จักว่าหาเบิ่งยากอีหลี ก็คือมาเบิ่งค่ะ พี่น้อง คือสิ่งนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่สำ สวัสดีค่ะพี่น้อง หาเบิ่งยากยากเด้ หน้าสด สุเทียบ่เคยเห็นหน้าสดจักเทีย อันนี้หน้าไม่มีเครื่องสำอางเลย บ่ได้ทาปงทาแป้งเลยค่ะนี่ หน้าสดๆ หน้าบ่มีคงบ่มีครีม บ่มีอีหยังจักอย่างในบนหน้าแม่สำนี่ ครั้งแรกที่ได้ถ่ายหน้าสดๆ
บ่ได้ขึ้นรถคันนี้ก็บ่ได้ถ่าย
เพราะว่าบ่ได้ขึ้นรถนำกัน มื้อนี้ก็เลยได้ย้าย เพราะว่าจะเอารถบัสอีกคันหนึ่งไปรับอาจารย์นักดนตรี ก็เลยได้สับรถบัสให้ทีมปั่นกัน อีกสองคันก็จะเดินทางกลับบ้านแพง อีกคันหนึ่งไปรับอาจารย์นักดนตรี
คันนั้นไปรับ ก็เลยเอาแต่กระเป๋าผ้า เอาแต่กระเป๋าผ้า
ของหลายมาลงมาเลง
หอบ
จักว่าอีหยังแน่ๆ อันนี้ได้นั่งเบาะไผ เบาะเก่าไผ
เบาะแม่ติ๋ม
เบาะแม่ติ๋ม พอดีอยู่ดอก อันสนิทกันอยู่ ได้นั่งเบาะแม่ติ๋มอยู่
ได้หมอน
ก็ได้นั่งเรียงกันดีแท้ สามสาว อันนั้น ทีมสเกิร์ต ฝั่งนี้ก็แม่นยูกิ
เพิ่นจัดให้นั่ง
ฝั่งนี้ก็แม่นน้องแอน พอดีได้ผู้น้อยๆ มานั่งสับกัน คณะก็ยายสำพอดีละตื่นหน้าแล้ว อันนั้นตั้งแต่มาอยู่ยูกิเคยเห็นหน้า
แม่นว่าสิมาตื่นหน้ายูกิ มีแต่ข่อยสิตื่นหน้ายูกิมาปี
ยูกิ ยูกิ ยูกิก็หน้าสด
เบิ่งทรงผม
ใส่หน้า หน้า หน้าบ่ได้แต่ง
เบิ่งหน้ามันดู ผมบดแม่งก็มันบ่ดู
บูลลี่ผู้อื่น เบิ่งหน้ากับของก่อนแน่ เบิ่งหน้ากับของก่อน พี่น้องหาเบิ่งยากๆ อีหลีเด้ ยายสำลาวสิบ่ละเมิดใจผู้ใด เบิ่งหน้าลาว แล้วลาวก็บ่ให้ถ่าย แต่ว่าเจอกับตองอูต้องให้ตองอูถ่ายค่ะ
มันก็จะตองอูจะได้ถ่ายบ่หยัง เพราะว่ามันนั่งอยู่ มาขึ้นรถคันของตองอูมื้อนี้
นั่งติดเบาะกับเบาะตองอู คันบ่ให้ถ่ายบ่ได้
ขนาดนอนพี่น้องข่อยกำลังนอนเอาปลุกข่อยลุกขึ้นมาถ่ายพี่น้องโอ้ยก็อกอ่าง
ปาดเออ
เอาขึ้นนอนบ่ได้นอน
หน้าสดก็งามอยู่เป็นหยังคือบ่อยากให้คนเห็นมาเนาะ ตั้งแต่มื้อมาแต่ว่าฮอดเท่ามื้อนี้บ่เคยเห็น ไม่เคยเห็นหน้าสดยายสามเลยครั้งแรกที่เห็นนะคะ อีหลีครั้งแรกที่ฉันเห็น แล้ว FC เขาก็หัวแต่เห็นพร้อม แต่แอนเคยเห็นบ่ มันบ่ตั้งแต่อยู่บ้านพัก
แม่อะไร
อีหลี
นอน
แม่น
แต่งหน้านอนเด้อแล้วแต่งหน้านอนหัว
เออว่าเล่าดูยูกิเล่ามาดู
แต่งหน้านอนพร้อมบอกตาเหลื่อมมิ่งมิ่งเลย
เต้
รับตาแต่ว่าสิไปไต่กบพี่น้อง
<laughs> อัน เพิ่นละว่าอยู่เด้คันว่าแม่นช่องตองอูก็บ่ให้ทาย เพราะว่าผู้ตองอูเป็นผู้เปิดประวัติยายสำ เออ
ว่าใจ
บ่แม่น ตั้งแต่มาอยู่แม่นบ่เขาเก็บคนเก็บของมาตั้งแต่มื้อนี่หน้าแล้วก็เปะมาเลยตั้งแต่เหมารถมามื้อแรก จนว่าฮอดมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ นี่บ่หน้าสดยายสำมันเป็นแบบนี้บ่
ตอนแรกก็ว่าสิบ่ลบเด้มื้อนี้ก็ได้ ขึ้นหน้ารถสิกลับบ้านแล้วก็ติดหน้าแล้วกัน
โอ้
ธรรมดาแล้วกันสินอนแล้วนี่
ดีแล้วให้มันหายใจแน่ผิวหน้าก็ได้กะสิแต่งมันทุก24 ชั่วโมง เออให้มันอ้าปากหายใจได้เนี่ยผิวพรรณอันนั้นก็ได้ เออ
บ่ได้ท่าหยังเลย
บ่ได้ทาอีหยังก็หน้าก็เบิ่งในกล้องก็งามอยู่เด้อล่ะ เออก็หน้าฮักหน้าสวยหน้าผิวพรรณผิวคงผิวก็ดีอยู่เด้อล่ะเป็นหยังคือนั่นอยากเอียบเกียไว้ตลอดคือป่าสิเผานี่แหม
โอ้ยยังกัน
บาดครั้งแรกเปิดหน้าท้าโชว์เนาะ
เจ้าปุ๊กข่อยขึ้นมาถ่ายเนาะ
กระปุกตัวข่อยบ่เคยเห็นจักเทียเนาะข่อยเห็นแต่เจ้าเปะ ข่อยบ่เห็นเจ้าล้างหน้าจักเทียเนาะล้ำแล้วเสร็จแล้วจักซี่ก็เห็นเจ้าหน้าก็คือเก่าอยู่แหมจักว่าล้างบ่ล้างจักว่าหน้าใดเป็นหน้าใดผสมประสานกันไปเบิดแม่หน้าเจ้าแหม่ ข่อยเห็นข่อยก็ตกใจตัวข่อยก็ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งตัว FC เพิ่นก็บ่เห็นจักเทียเนาะ แต่ข่อยอยู่โดมน้ำเจ้าจักซี่ ตื่นขึ้นมาเจ้าก็เปะเลยแม่มาขอหมออันนั้นกาน้ำร้อนไปต้มกาแฟก็หน้าคิ้วก็มีแหละก็สั่นสสิบ้านขึ้นคิ้วตั้งแต่ตี 4แต่งหน้าตี 5 6 โมงเช้าออกมาย่าง
โอ้บาปเลย
เดี๋ยวเขาก็เข้าปั๊มเติมน้ำมันลูก เข้าปั๊มเติมน้ำมันก็ค่อยเข้า
ต้องหัวปู่มานี่ นี่หนาใครก็ตุยนะ
ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ไปรีบไปเข้าก่อน
ไปรถอะไรไปแล้วเหรอ
กูนคิวออกแล้วว่าได้
ไปแล้วไปแล้ว อันนั้นเบิ่งจังนึนคืนอันนั้นเนาะคือแม่กีซ้อนเนาะหน้ายายซ้ำเนี่ย เป็นโลนๆ เป็นบ่ เป็นมีแต่หน่วยตาคิ้วบ่มีแม่
หน้าบ่ได้แต่งเนาะ อยู่ว่ามี
และเตรียมขึ้นฟ้อนเสิร์ฟตลอดเวลา
เป็นจังใดเป็นจังใดให้ขออันนั้นถามความรู้สึกแหน่ได้มาถ่ายวิดีโอของแกมมี่ถ่ายมิวสิกเพลงได้เฮ็ดตำแหน่งอีหยัง
แม่ตำแหน่งรับงานแผนกงาน แผนกงาน
เอาจะคือดันได้ใส่สุดเต้นอยู่ย่างจังใดก็เป็น
ใส่อยู่ชุดนั้นใส่ชุดนั้นแล้วหลังจากชุดนั้นแล้วก็มาแผนกงานด้วยบัดนี้
บ่
งานชุด
อ่ะมันก็จังซั่นล่ะเนาะ
เออ
นางเอกก็ต้องย่าง
ก็ดีใจได้ล่ะได้มาจังซี่เนาะไทยดีใจ
บ่ โอ้ยบุญหลายสายยาวเด้อสิได้มาร่วมงานกับแกมมี่บ่แม่นธรรมดาเด้อจ้า
เนาะได้มาออก เนาะแม่น นี่คือ อันนี้ เทื่อที่สองเนาะ ได้ถ่าย MV นี่เทื่อสองได้นี่
เจ้าน่ะ
เทื่อสองได้นี่
โอ้เที่ยแรกอยู่ไส
ก็ถ่ายกับพ่อแหลมมันเด้
เออ
โอ้
นางเอกคนนี้
นางเอก
พ่อแหลมยังมาถามข่อยอยู่
บ่ว่า
เทื่อใดนี่ก็เทื่อที่สองยังจำบ่ได้บ่พ่อเจ้ากระทายกับพ่อโอ้โหว่าซ่านว่าล่ะลืมผู้ใดเพิ่นก็ได้
โอ้ เพลงพ่อแหลมก็ถ่ายแวบๆเวลานางเอกก็ได้นางเขาบ่เอิ้นว่านั่นน่ะติ่มอันนี้เนาะติ่มสปริงเนาะ
ถ่ายพ่อแหลมกับอันพ่อนั่นพ่อบี้แหม
อืม เออ แอนเอ้ยแอนมาเบิ่งอันนั้นมาบรรยาย เป็นจังใดก็สอบถามแล้วตื่นตาบ่
ไอแอนก็ว่าไปแม่
หือ ตื่นตาบ่เห็นล่ะ สุเทียเฮาก็บ่เห็นเด้เพราะว่าขึ้นรถบัสกับคนละคันเนาะเวลานอนจังซี่เราก็เสี่ยงหน้าเราได้ตื่น เราเลิกรับแม่นบ่แล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็สิขึ้นโค้งคิวรถเด้
เขาออกโมงเหมือนบ่ อีกกี่ทุ่มปาก
เออ
แต่แม่สามมาอยู่แม่มาอยู่ก่อนเนาะ
อืม
แต่ถ้าเห็นแม่สามหนาสด
ตั้งแต่เฮามาเนาะคือกัน FC เพิ่นก็สิว่าโอ้นี่บ่หน้าอีแท้
วันนี้ตื่นยังมือเช้าแม่สามถึงคนตื่นเช้ามันบอก ตื่นมาอาบน้ำแต่งหน้าแล้ว
แต่งหน้า
เที่ยงทุ่มครึ่ง
เออ
แม่สามแต่งหน้าแล้วเรียบร้อย ฝ่ายที่นี่ว่าแม่นแต่งหน้าแล้วแบบที่นี่ หน้าแต่งกับหน้าเต็ม
หน้าแต่งกับหน้าสดหน้าเตะเออก็ยังว่าเอาหน้าเตะยายอันนี้เราล้างหน้าบ่เต้นลงมาหน้าเราคืออยู่คือเก่าอยู่ก็เลยงงซั่นเด้
เอากลางมาที่นี่
บัดนี้มาเห็นหน้าแล้วเป็นจังซี่มันคือขวบแมงกีซ้อนแท้หรือว่า
เอาเกิด
อีหลียุกิว่าคือแมงกีซ้อนบ่
กิ้ว
หน้าเป็นโลนๆเป็นอันนั้น
ยูคิวนี่
ไปแม่รีบไปเข้าเร็วๆ อย่ารออย่ารอลูกไปเลย เดินลงไปเลยแล้วก็บอกพี่เขารอหนูขอไปขอเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้โหสิย่างฮอดพุ่นห้องน้ำอยู่พุ่น
อ๋อเดี๋ยวก็ไปปั๊มลูกไปปั๊มเดี๋ยวก็ไปปั๊มเพราะว่าต้องเติมน้ำมันเพราะว่าเราจะเดินทางยาว เดินทางกลับสารคามไม่ใช่10-20 กิโลหลายร้อยโลอยู่ เออเออเออ
กันหูจากวันที่สี่ คือดูขึ้นมาเราว่าบ้านบ้านวัดแย่งกันจะมันแย่ง
หน้าแดงดีๆเนาะ เมืองจังนึงก็คือเห็ดน้ำหมาก
มันก็ดีตัวเห็ดน้ำหมากมัน
อองตองบ่
เออมันอองตองเห็ดน้ำหมาก
เห็ดอองตองคือ นี่เนาะ
เห็ดน้ำหมากมันแดงนี่
เออ
แก้มแดงอองตองเลยเห็ด
เอาเว้าเลี้ยงอันนั้นให้ฟังแน่เป็นจังใดก็โทรศัพท์
โอ้ย เอาไปร้านเขา ร้านหนึ่งหันก็บอกว่าเปลี่ยนนั่นเขาบอกว่าเปลี่ยนอย่างเนาะเครื่องมันดีเบิดทุกอย่าง
จ้า
มันชาร์จเขาทุกอย่าง
อืม
แต่มันแค่เปลี่ยนนั่นอย่างก็เนาะมันบ่มีแนวเปลี่ยนให้
อืม
อันนี้ไปอีกร้านหนึ่งทำเป็นว่าบ่อันนั้นอยากให้เฮาซื้อใหม่หั่นล่ะ
อืม
ก็เลยว่าบ่เป็นหยังเราก็เลยเอาคืนมา ก็เลยเดี๋ยวไป
บ่แม่นหยังดอกอยากให้อันนั้นอันบอกพี่บอกน้องบอก FC แฟนคลับเพราะว่า FC แฟนคลับว่าแม่สำแล้วเป็นอีหยังเราคือติดต่อบ่ได้แล้วเป็นแบบใดแล้วลูกชายเจ้าผู้
ติดต่อนำหลายคน
เออลูกชายเจ้ากะติดต่อมาแม่ผมเป็นหยังบ่เออโอ้ยแล้วบ่ตายดอกผีบ่เอาแล้วดอกเลยวางสี่
<laughs> มื้ออันฟ้าฝนลมอันมื้อนั้นล่ะมันก็สิเห็นอัน บอดเพิ่นไลฟ์สดเนาะ
อืม
ก็เบิ่งแล้วมันก็คิดว่าพอดีโทรศัพท์เฮากับมื้อนั้นก็ทั้งฝนทั้งลมทั้งหยังมากก็ตื่นเช้ามาก็เล่นได้อยู่ก็มานั่นอยู่ก็บ่ได้เป็นหยังดอกมันก็มาดับอันที่มือเฮาพักแรมนั่นแหมมันก็คิดว่ามันโทรมาหาอัน ตองอูนะมันก็หาแม่ติ๋มว่าโทรศัพท์แม่ก็ติดต่อบ่ได้ก็คิดว่าแม่เป็นหยังหั้นนะห่วง
อืม
ก็บอกโทรมาหาเจ้าแล้วก็เลยโทรหาแม่ติ๋มอีก
เออ
แล้วแม่ก็เลยบอกว่ามีติดต่อได้อยู่สองสามคนที่ว่าที่มันเข้าไปเบิ่งใน
เออเออ
ช่องของแม่ของอัน
ที่แรกฉันก็บ่อันบ่ได้เป็นเพื่อนดอกแต่ว่าแกส่ง message มามาถามส่งยาวมาเลย
จ้า อ๋อ
คือแบบอาการแบบว่าคนแบบกังวลกำลังห่วงคือคนก็เสียหายย่านเจ้าเป็นอีหยังก็เลยบอกว่าก็เลยพิมพ์ไปบอกว่า ก็เลยวางซี่ ปอบบ่ต้องผีบ่กิน เราอยู่ดีมีแฮงอยู่แล้วบ่เป็นหยังว่า
ปกตินี่ เพราะว่าแม่นี่สิอ่อนติดต่อลูกตลอดจังซี้นะ บัดนี้แกก็เลยสิตกใจแล้ว บัดนี้สิพยายามติดต่อหาไผก็บ่ได้ ก็เลยบอก ก็สิมีว่า มีอันตองอูหั้น แล้วกับแม่ติ๋มหั้นเด้อ กับกันชัย
เบิ่งจังหนึ่งก็คือปลาดุก
ติดต่อหา
บาปแม่
โทรหายุกิ ยุกิก็บ่ได้รับสาย
บ่
พอดีว่าเลยบอกว่า
มาเห็นรูปยุกิสิบ่มักยุกิอีกติ
เลยโทรหายุกิก็บ่ได้รับ
บ่
เลยว่า สิติดต่อ
สิบ่กลับมามักยุกิอีกบ่
เห็นฟ้าลมฟองมื้อนั้นเด้ลมแฮงเด้มื้อ
บ่ บ่ เจ้าก็บ่ว่าเนาะ ฟ้าบ่กล้าผ่าดอก
ติ๋มก็เลยบอกไป แม่บ่เป็นหยังดอก โทรศัพท์แม่มันนั่น
เออ
มันนั่นเสีย
กลับไปบ้านค่อยเอาไปซ่อม
เอฟซีอยู่นั่นก็ถามมา ถามมาว่า
เออ
ติดต่อบ่ได้ ถามหลายคนอยู่
เขียนจดหมายเอา
วนมาหลายคน เขียนจดหมายฝาก อันจดหมายปิดซองบ่
<laughs>
เขียนจดหมายปิดซองบ่เหรอ
เออ
เอาจังไดดี เขียนจดหมายปิดซอง ไปก็บ่ได้ติดต่อไปบ่ได้ ก็เลยเอากลับบ้านไป
เออ
เบิ่งให้ เพราะว่ามันเหี่ยไปงานไปนั่น เฮาก็เดินสายตลอด ฮอดค่ำปานใดบ่มื้อนี้ เฮาก็ได้ ร้านหนึ่งเขาบอกว่ามันบ่มีอันเครื่องอันมันดีเบิดทุกอย่าง เครื่องบ่ได้เป็นหยัง
เออ แล้ว
ไฟก็เข้า
เอา คันมันดีมันคือสิเปิดบ่ได้
แบตมันก็ดี มันเป็นนำอันหยัง มันเป็นโตนภาษาอังกฤษบอกเขาเอิ้นหยัง
ภาษา
ก็อ่านบ่ได้เนาะ อันไปร้านเขามื้อนั่นน่ะ มื้อคืนก่อนนั่นน่ะเอาไปร้านเขาหมอ
เออ เออ
ที่ตลาดนะหมอ
อายบ่นี่มาถ่ายหน้าสดนี่อายบ่
บ่ บ่ บ่
ติ แต่ว่าก็บ่อยากเปิดให้ผู้ใดเบิ่งติ
บ่ ก็บ่ได้ว่านี่ล่ะ ก็เฮาเคยแต่งหน้า เฮาก็แต่ง
เออ คันบ่
มันเรื่องแต่งหน้าน่ะนะ
คันบ่ได้แต่งแล้วหงุดหงิดบ่
มันเป็นแบบจังได๋ล่ะ แบบอยู่บ้านจังซี่ เฮาตื่นมาเฮาอาบน้ำ แนวเฮาเปิดร้านเสริมสวยเนาะ เฮาก็ตื่นมาเฮาก็ต้องแต่งหน้าอยู่
แม่นอยู่ แม่นอยู่
ตื่นมาปุ๊บ ลางเทื่อหั่นลูกค้ามาตั้งแต่ 6 โมงเช้า เฮายังบ่ทันได้หยัง คันมาล่ะ เฮาคันเฮ็ดให้ลูกค้าล่ะ เฮ็ดเรื่อยๆๆๆๆ ได้บัดนี้ บ่ได้อาบน้ำก็เที่ยงได้ไหม ลูกค้าได้มาแบบนั้น เฮาก็บ่ได้อาบ
เขาลูกค้าเห็นหน้าคือปลาดุก เขาก็บ่อยากเฮ็ดนำเนาะ ช่างเสริมสวย เอาหน้าคือเป็นจังซี่ หน้าลาวคือ
เคยแต่ง
เออ จังซี่ก็มาเป็นช่างเสริมสวย เขาก็สิว่าเนาะ
บ่ได้แต่งมันเป็นจังใดบ่ มันดอกหนหวย มันแบบเคยแต่งหนา เคยแต่งเคยหยังดอก นี่ มื้อนี้ก็พอดีเลิกจากนี่ 6 โมงเช้าแม่นบ่
เออ
เฮาก็เช็ดหน้า เช็ดหน้าขึ้นมาเช็ดอยู่เทิงรถนี่แหละ เช็ดหน้าเลยตอนแรกก็เลย
ดี
ครีมธรรมดา
อ้าว พี่น้องคะ ได้เห็นแล้วล่ะ หน้าสดแม่สำก็ได้ เพิ่นบอกว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง แต่งแล้วถ้าแต่งไม่งาม ไม่มีจ้ะ ต้องแต่งแล้วก็ต้องงาม จ้ะ สำหรับพี่น้อง FC ที่ถามหาถามข่าวแม่สำอยู่กะขอโทษขออภัย เพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหา เดี๋ยวให้ซ่อมก่อนเด้อ ค่อยอันนั้นติดต่อหาลาวค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ
จ้า ค่ะ
ตองอูกับแม่สำก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม ช่องตองอูลำเพลิน Official ก็จะถ่ายบรรยากาศเวที บรรยากาศในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่สำแน่ น้องแอนแน่ ยูกิแน่ แต่ละผู้แต่ละคนไป สำหรับ
ลูกชายกะคันเบิ่งกะ
จ้า
กะแม่โทรศัพท์ยังบ่ได้แปลงอยู่ ยังบ่ได้ไปซ่อมเทื่อ
ก็ให้แปลงก่อนค่อยโทรมา
โทรมาก็คือติดต่อ
จ้า
กับแม่เนาะ แม่กับลูก
สำหรับคลิปนี้แม่นางตองอูขอลาไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ อุ้ย มันคือปลาดุก